เดี๋ยวพวก percussion ออกไปหมดเลย
พี่ถึงลังไปเลยดีกว่า
โอ้ยวันวันนี้น่าจะซาวดี percussion เยอะ เดี๋ยวผมห่อเมื่อไหร่เข้าเลยนะ
เอ้ยตีไม่ได้เลยเหรอ
ลองตั้งเสียงดูนะครับเพราะว่าผม หย่อนหย่อนมา
อ๋อเดี๋ยว
ไม้มันเข้าแบบ
ครูตั้งเอง
อันตรายถ้าตีไป
ไม่ไม่ไรหรอก
นี่อันตรายพอแล้ว
เออไม่มีอันตรายไม่มีอะไรอันตรายกว่านี้อีกแล้ว โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ประถมอินดี้ครับผม
มีสคริปต์ปะ
พอของรถ
ประถมอินดี้คลิปนี้เราอยู่กันที่วัดหนองค้อนะครับตำบลหนองค้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตำบลหนองค้อหรือตำบลสุรศักดิ์ ไม่แน่ใจนะครับ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับที่หนองค้อนี่ก็เป็นสถานที่อ่าสถานที่เสี่ยงที่หนึ่งที่เป็น list ของจังหวัดชลบุรีนะครับ ว่า มีผู้ติดเชื้อมานะครับเขาลงว่าเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับที่นี่จะเป็นตลาดใหญ่มากนะครับวันอาทิตย์ นะแต่ว่าวันนี้วันเสาร์เนาะก็ไม่มีตลาดนะครับมีแต่ จัดงานบวชนะ เช้านี้งานเข้าครับผม
ไปสู้ เอ็กซิเดน
โอ้โห หย่อนเลยอะ
ไอไอไอตัวนี้หักไปตัวนึงครับ
กองหล่นจากหลังคารถครับอ่าเมื่อกี้ขับมาถนนใหญ่นะเส้นสามสามหนึ่งที่ไปแหลมฉบังนะครับ อ่าจังหวะที่ลงเนินพอดีน่าจะลมวูบใช่ไหม
ลมมันมันตีอะครับ
อ่าขับรถไม่ไวนะครับเมื่อกี้ขับรถประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบ
ลมมันตี ทางมันชัน
ไม่ถึงแปดสิบนะครับ นะคุณหมูพยายามควบคุมความเร็วไม่ให้มันเร็วมาก ปรากฏว่าช่วงลงเนินพอดีนะครับลงเนินอ่าวัดเขาตะแบก อ่าปิวกองปิวหล่นเลยโอ้โหนะพรุ่งนี้น่าจะเป็นข่าวนะครับเพราะว่ามีรถตู้วิ่งตามมานะรถตู้มีกล้องแน่นอน
มีหลายคันเลยค่ะ
เออ นะรถตู้วิ่งตามมาติดๆนะครับโชคดีไม่โดนเขานะครับโอ้โหขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะประมาทนะครับประมาทนะขอยอมรับผิดนะครับ นะแต่ว่าโชคดีมีลุงเอ่อลุงรถขนของเก่าวิ่งตามหลังมาพอดีเขาเลยช่วยช่วยเก็บไว้ให้นะ ช่วยเก็บไว้ให้แล้วก็ช่วยโบกรถให้ เรียบร้อย เฮ้ยพวกเราไปไปกินข้าวก่อนไป ไปเลยไปทยอยไปกินข้าวกัน เดี๋ยวอยู่ช่วยครูแค่คนสองคนพอ
เอาเครื่องไว้นี่หรือเอาไปนู่น
เอาไปด้วยเอาไปด้วยเดี๋ยวจะได้เล่นไหว้ครูกัน ได้ไหว้ครูเสร็จจะได้เล่นต่อ
เอาพี่เพลงเร็วหาอะไรทำหน่อย
เดี๋ยวต้องทำให้มันตีให้ได้นะครับเพราะว่าที่นี่เรามาครั้งแรกนะครับมาครั้งแรกแล้วเราไม่รู้
เราไม่รู้นางรำ
เออเราไม่รู้ว่าจะโหดร้ายทารุณขนาดไหน <laughs> ก็เลยจะทำให้กองมันตีให้ได้ อ่ะกั้ง อันนี้หักหนึ่งอันถ้าไม้ไม่แตกนะถือว่าโชคดีนะ อ่าตรงนี้น่าจะเป็นตรงจุดที่มันลง
ใช่ครับน่าจะ
ไม้ไม่แตกถือว่าโชคดีเพราะว่าเรามีอะไหล่สำรองอยู่อะไหล่ของกองเก่าอยู่
ตอนนี้มันอยู่กล้องอะไม้
ขุบลงไปเลย
ดีนะเนี่ยมันลงแนวนี้ครับถ้าเกิดแบบลงแนวเร็วลงแนวอย่างเงี้ย
ลงหน้าแบนพอดี
อาจจะกิ้งกิ้งเลย
น่าจะแตก
ดีนะไม่กิ้งแล้ว
หายใจแวบหายใจแวบ
ลงแนวแบบนั้นเนี่ย
ยิ้มแห้งเลยทีนี้
หมุนได้อยู่หมุนได้อยู่
โอ้โห
เอาไปได้ให้ไหน
นวัตกรรมอ่ะ
นี่ใครครับนี่ช่างหมูไอคิวแสนหนึ่งนะครับ
ดูด้วยใคร แปดเทปก็ตีได้แล้วนะ
ไม่โชค
ไอคิวแปดสิบ
แสนหนึ่งน้อยไป
โชคโชคดีว่าเหล็กมันงอมันไม่ได้หัก
เออ
เป็นการโชคร้ายแต่ปนไปด้วยโชคดี
แต่ว่าโชคโชคดีโชคดีอย่างนึงคือวันนี้เรามาก่อนเวลาคุณหมูนัดเขาเจ็ดโมงครึ่ง แต่ว่าเรารีบเมื่อเช้าเรารีบนะ ยกรถแบบรีบๆแล้วก็ขึ้นมานะก็เลยไม่ได้มัดนะครับรีบรีบมาให้มันถึงก่อนเวลา
อยู่บนรถหมดแล้วไม้
เอ้ยเอาไม้มาเทสเสียงหน่อยซิคุณเพลง
ตีตีเทสเสียงตุ้มตุ้มเล่นเลยเล่นเลย <laughs> สวย
เริ่มมีความตึงๆพี่เพลง
เดี๋ยวมันกูว่าปรับได้ปะ
โอ้ยนี่ใครเนาะ
ทำไม
รู้ๆกันอยู่
ว่าปรับได้
เด็กเป็นงอร่วมมอง
หนึ่งสองสาม แล้วแล้วเราก็มาเล่นกันกลางถนน <laughs> ตรงไอ้ตรงที่ดินทรายนะ
ตรงนี้มัน
มันบุบบุบลง แสดงว่าเราต้องถอดออกเลยเลย
เอาโซยกันโซยกัน
เอาโอ้ โทษนะ เอาแล้วครับ <laughs> งานเข้าครับผม เข้าทันไหมเนาะ โอเคอันนี้ไม่ต้องถอดแล้ว เจอ อ่ะใส่เลยนะ
พี่ใส่แบบนู้นดิ
โอ้อันนี้ก็งอเว้ย งอสอง เดี๋ยวเพิ่งขันตึงเด้อ
อันนี้ก็งอแน่
ต้องรีบแล้วครับ
เฮ้ย
มีงานพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งด้วยนี่
เอาตั้งแต่วันเสาร์
เปิดเลิกงานอย่างดี
งานยังดี พอเลิกงามยามได้เวลา
ได้ได้
เอ้ยมาแล้วนะ ดูยากเลยอ่ะ
เอาเว้ย เฮ้ย
มันอาจจะไม่มีผลกระทบทางเสียงแต่อาจจะมีผลกระทบทางจิตใจนิดหน่อย
เบอร์
<laughs>
จิตใจนี่หนักเลย
มันสะเตือนใจเลย
มันสะเทือนใจนิดหน่อย
ต่อหน้าต่อตาเนาะเฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไงอ่ะ
ว้า
เฮ้ย
ว
พูดจริงอ่ะ
ไม่ธรรมดา
ตีตีไปนะ
อันนั้นมันได้อีแปะนะครับ
ตึ้งตึง
จบครับไปกินข้าวกัน พี่กังครับ
ค่ะ
เจ็บปวดครับผม ข้าวต้มก็ร้อนอยู่แล้วแดดยังร้อนอีก
ร้อนมากค่ะ เด็ด
นี่ตอนนี้แดดเจ็ดโมงครึ่งแล้วร้อนมากนะโอ้โหแรงแรงมากแล้วส่องมาตรงนี้พอดีไม่มีที่นั่งกินเลย ความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความ พัง
แนวอย่างเงี้ยโอ
ถ้าดูจากไม้อะ
้
ใช่ใช่น่าน่าจะเป็นเหลี่ยมมุมที่มันหล่นลงไปหล่นกระแทกตอนจุดตอนแรกอ่ะ
เหลี่ยมหล่นแบบ
ไม่ถ้ามันลงตั้งลงตั้งแบบเนี้ยกิ้งแน่นอน
พอหล่นปุ๊บมันนิ่งเลยนะครู
กระจายแรงดีไงกระจายแรงแบบโป้พอดี
อืม
ไม่มันลงปุ๊บพอดีเลยนัดเดียวเลย
อ่ะ อืมลงพอดี
อ๋อ
มันดีมันโชคดีที่ไม่กิ้ง
ตอนแรกนึกว่ายางรถใครแตกก็ปุ้มเลยอะ
อุ้ยถ้าเกิดมีภาพข้างหลังน่าจะเป็นม้วนไปอย่างเงี้ย
เอาละครับเมฆมาแล้วครับผมตอนนี้
ไม่เห็นสีฟ้าแล้ว
ตอนนี้ลุ้นภาวนาให้อย่าเพิ่งตกนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้เอาผ้าใบมา เมื่อกี้ร้อนเมื่อกี้ร้อนจัดเลยอ่ะ
ร้อนแบบ
ร้อนร้อนอับเลยอะ
นั่งกินข้าวต้องย้ายที่
เออตอนนั่งมากินข้าวเมื่อกี้ร้อนจัดเลยนะครับแต่พอมา warm เสียง check sound เมื่อกี้เนี่ย ก้อนเมฆมาเอาแล้วครับจะเริ่มแห่แล้วครับ
เราสองหน้าอีกแล้ว
อ่ะมาทายกัน วันนี้ หนักหรือเบาเอาแค่นี้ก่อนหนักก็คือครึ่งชั่วโมงขึ้นไป
ไม่รู้เลยอะ
เบาก็คือไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ผมว่าหนัก
เกินครึ่งชั่วโมง
เพราะว่ามีนางรำ
อ่าเกินครึ่งชั่วโมงนะ
ผมว่าหนัก หนักเหมือนกันเกินครึ่ง
เพราะว่า
อ่า
ครับ
มีนางรำ
ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
เพราะเราไม่เคยแห่เกินหนึ่งชั่วโมง
เกินครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไม่เกิน
มีแต่แบบแห่แบบเดินอ่ะจะเกิน
ใช่ใช่ถูกต้องไม่ไม่ไม่เคยแก่แห่เกินหนึ่งชั่วโมงยกเว้นรับนาควันนั้นวันเดียว
ถ้าเป็นรอบโบสถ์อ่ะไม่เคยแต่ถ้าเดินนะเคย
อ่า จริงๆเหนื่อยนะเขาลำเพิ่งสิบห้ายี่สิบนาทีเขาก็เหนื่อยแล้ว
เดินค่ายลูกเสืออะไรเดินสวนเสืออะไรนะ
ต้องเร่งแล้ว
สวนเสือสองกิโล
โอ้เสือยังชิวๆอ่ะ
สวนเสือก็รวมรวม
ชั่วโมง
check sound แล้วก็สองชั่วโมง
ตอนเดินชั่วโมง
เอ้ยรวมรวมโกนผมนาคอะ ตอนเดินอ่ะชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
อืม
แล้วก็ไปเล่นตรงนั้นอีกนี่เล่นตรงบ้านงานอีกประมาณโหหลาย
เออเรื่องนั้นอีก
เล่นตอนนั้นก็ครึ่งชั่วโมง
อยู่นะ เพลงละห้าร้อยเพลงห้าร้อย
แค่เข้าหน้าหมู่บ้าน
อันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นอันนั้นถ้าติ๊บไม่เป็นไรเล่นได้
เจ๊สาเจ๊สา
ถ้าติ๊บนี่แบบเต็มที่อ่ะ
งานเจ๊สาไง
อ่ะพวกเราป่ะเตรียมตัว เป็นเป็นไงบ้างครับคุณเมื่อเช้าโดนพ่อด่าเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้ มั่นใจไหมไม่เป็นไรเนาะชินแล้ว